ส่วนสเก็ตข่าวส่งท้ายค่ะ เป็นคลิปจากแฟนเพจสเก็ตข่าวนะคะคุณผู้ชมส่งมาให้มีชื่อคลิปว่าเพื่อนพ่อนาคจัดเต็มค่ะ คุณวิศรุตหนูทองนะคะบอกว่าขบวนแห่นาคนฤเบศร์วัฒช่วย ที่ตำบลควนชลิกอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อนพ่อนาคจัดเต็มค่ะ ใส่ชุดกันมาไม่มีใครยอมใคร แถมลีลาของแต่ละคนนี้ก็ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
Okay. Yeah.
ลีลาจัดเต็มกันขนาดนี้นะคะ วันต่อๆไปก็อย่าลืมไปทำบุญตักบาตรกับหลวงพี่ด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือสเก็ตข่าวของวันนี้ค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ